วันนี้ผมขอนำเสนอ ห้า ไอเดียเพื่อจะเอาตัวรอดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ ด้วยการใช้การตลาดออนไลน์ คุณดูวิดีโอตัวนี้จบ คุณสามารถลงมือทำได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME Jump dot co dot th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอแชร์ไอเดียเพื่อจะช่วยให้คุณคิดนะครับ หาทางออกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ ด้วยการใช้การทำการตลาดออนไลน์ ชั่วโมงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความรู้เรื่องออนไลน์เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าคุณสามารถที่จะทำการตลาดออนไลน์ได้ด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงที่ไหนครับ วันนี้ผมจึงขอนำเสนอ ห้า ไอเดียเพื่อจะเอาตัวรอดจากวิกฤตนะครับ ด้วยการใช้การตลาดออนไลน์ เรามาเริ่มกันเลยครับ ไอเดียข้อที่หนึ่งนะครับ ผมให้ชื่อว่าปรับแต่ง Facebook Fanpage ของคุณให้น่าสนใจ แล้วก็เน้นความสะอาด ชั่วโมงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ คนส่วนใหญ่เขา work from home ครับ เขาอยู่ที่บ้านครับ ดังนั้นเป็นโอกาสของคุณที่สามารถที่จะนำเสนอสินค้าและบริการออนไลน์ให้เขาเห็นมากขึ้นครับ คำแนะนำของผมนะครับ คุณควรปรับแต่ง Facebook Fanpage ของคุณให้อัปเดตเสมอ ใส่ภาพสวยๆ คมชัดนะครับ นำเสนอสินค้าที่เขาสามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ เช่นนะครับ ถ้าคุณเป็นร้านค้าที่อยู่ในห้างและถูกปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย ให้คุณนำสินค้าของคุณเนี่ยออกมาขายบนหน้า Facebook Fanpage ครับ เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะขายสินค้าของคุณได้เร็วที่สุด ที่คุณสามารถที่จะค่อยๆทำมัน ขอให้คุณเน้นภาพสินค้าสวยๆ คมชัด แล้วก็ข้อมูลแบบแน่นๆครับ แต่ถ้าคุณเป็นร้านอาหารนะครับ รูปเมนูอาหารที่น่าทานเนี่ยมีผลมากๆต่อการสั่งซื้อของลูกค้านะครับ แล้วคุณควรจะแสดงความเอาใจใส่ต่อความสะอาดด้วย แบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าขณะนี้เขาวิตกเกี่ยวกับเรื่องไวรัส เพราะฉะนั้นเขาจะดูความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งครับ วิธีนะครับ คุณต้องเข้าร่วมกับบริการ Delivery นะครับ เช่น Line Man Grab Get Food Panda สิ่งหน้าที่ที่คุณต้องทำมีอย่างเดียวครับ ถ่ายรูปอาหารให้น่ากิน เขียนแคปชั่นให้โดนๆ แล้วก็หัดโปรโมทบน Facebook ทำแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูผลลัพธ์แล้วค่อยปรับแต่งครับ ไอเดียข้อที่สองนะครับ เปิดร้านค้าบน Marketplace เช่น Lazada Shopee ชั่วโมงนี้นะครับ เราต้องการยอดขายอย่างรวดเร็วและทำได้ทันที วิธีที่เร็วที่สุดที่ผมคิดออกก็คือให้คุณเนี่ยไปเปิดขายสินค้าใน Marketplace นะครับ เช่นใน Lazada หรือ Shopee ซึ่งจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีช่องทางการขายที่เพิ่มขึ้น และคุณสามารถที่จะขายออนไลน์ได้ทันทีนะครับ แน่นอนครับ บน Marketplace เนี่ยจะทำให้คุณมีต้นทุนการขายที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณต้องการ cash flow ให้เข้ามาในร้านของคุณเนี่ยวิธีนี้ก็ช่วยคุณได้ หลังจากนั้นแล้วคุณค่อยๆ ปรับเรียนรู้เพื่อให้คุณเนี่ยปรับรูปแบบเพื่อจะอยู่ในช่องทาง Marketplace นี้ได้ครับ ผมได้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครเปิดร้านใน Lazada Shopee ไว้ด้านล่างของวิดีโอแล้วนะครับ ถ้าคุณสนใจคุณสามารถที่จะเข้าไปอ่านแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลต่อยอดเพิ่มเติมได้ครับ ไอเดียข้อที่สามนะครับ ขายคอนเทนต์ที่คุณถนัด คุณควรจะหาธุรกิจที่สอง งานที่สาม ทำในช่วงนี้นะครับ เพื่อที่จะหารายได้เข้ามาเพิ่มเติม การขายคอนเทนต์ เช่นการเปิดคอร์สสอนออนไลน์ การทำอีบุ๊ก การให้คำปรึกษาออนไลน์ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ ที่จะทำให้คุณสามารถหารายได้เข้ามาในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะคุณสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปพบกับใคร ดังนั้นคุณอาจจะต้องใช้เวลาลองค้นหาตัวเองดูซิว่าคุณมีความสามารถ มีความถนัด มีความเชี่ยวชาญอะไรบ้าง ที่คุณจะสามารถสร้างออกมาเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะขายบนโลกออนไลน์ วิธีนี้อาจจะช้าสักหน่อยนะครับ แต่เป็นวิธีที่จะสร้างรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็เผลอๆวิธีนี้อาจจะช่วยให้คุณมีรายได้ในระยะยาวก็เป็นได้นะครับ ไอเดียที่สี่ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มันอาจจะถึงเวลาของคุณแล้วก็ได้นะครับ ที่คุณจะเป็นต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับสถานการณ์นี้อีกหลายเดือนนะครับ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง หรือคุณอยู่ในธุรกิจบริการ คุณสามารถที่จะระเบิดความเชี่ยวชาญของคุณ ความสามารถของคุณผ่านโลกออนไลน์ เพื่อที่คุณจะได้ค้นหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้คุณใช้เวลาตอนนี้เนี่ยพยายามค้นหาแนวทางในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในแบบของคุณนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในวันนี้ ผมขอเล่าความคิดของผมให้คุณฟังนะครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เราเจอในตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่วิกฤตครับ มันเป็นโอกาส โอกาสที่คุณจะ ทำให้เราเนี่ยได้ใช้สติปัญญาค้นหาวิธีเพื่อทำให้ธุรกิจของเราอยู่รอดนะครับ คุณต้องเข้าใจนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่มีวันสิ้นสุด มันไม่ใช่ว่าคุณทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วคุณจบนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า infinite game มันเป็นเกมที่ไม่มีวันจบครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องสร้าง mindset ของคุณใหม่ว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่มีวันสิ้นสุด คุณจะต้องพบกับปัญหาอุปสรรค โอกาส และความสำเร็จตลอดเส้นทางที่คุณทำธุรกิจ คนที่สามารถบริหารปรับตัวธุรกิจให้อยู่ได้นานที่สุดคือผู้ชนะครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพและเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube นะครับ หรือคุณเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมศาสตร์ SME Jump dot co dot th แล้วพบกันใหม่ครับ